ท้องที่นี้บ้านนาป้อ ตำบล ชื่อจริง
อ่าพูดแล้วครับ
อ่าผมนายปิยชัยกกพ่อค้านะครับทำการขายที่ดิน ที่บ้านนาปอใต้ ซอยสองบ้านนาป้อใต้หมู่ที่แปดตำบลต้นธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง เมืองนี้ที่สามงานเศษหรือสามร้อยแปดสิบเจ็ดตารางวาเศษ ขายในราคาหนึ่งล้านเก้าแสนบาทครับ
ครับบริเวณที่ตรงนี้จากหลักเสานี้ไป
ไปถึงรั้วนั่นครับ
เสานี้ไปถึงรั้วข้างในนู้นรั้วที่เป็นคอนกรีตข้างในนู้นนะ
อ่า อ่าครับครับ
ครับแต่ทางนี้
แล้วด้านนี้ไปสุดนู่น
ไปสุดสุดเสาไฟฟ้าถึงเสา
เลยไฟไฟฟ้าไฟฟ้าไปนิดหนึ่ง
เลยเสาไฟฟ้าไปนิดนึง
ต้นขนุนนะต้นขนุน
ต้นขนุนนู้น
ใหญ่
ครับ
ร้อยเมตร
ครับพื้นที่ตรงนี้ติดถนนสาย
ลำปางแจ้ห่มมาสักร้อยเมตรครับ
ลำปางแจ้ห่ม หนึ่งศูนย์สามห้า ออกไปด้านหน้านู้นจะเห็นถนนทางหน้านู้นครับประมาณร้อยเมตร
อ่า ครับ
ครับเข้ามา
แต่ถ้าอาจารย์ตรงนี้มันจะขยักนิดนึง
เข้ามาซอยนี้ครับ
ตรงนี้มันจะขยักนิดนึง
เข้ามาตรงนี้ครับ
ตรงนี้จะตื้นนิดนึง
อ่าตรงนี้ มีพื้นที่ตรงนี้จากต้นไม้ต้นนู้นที่ใบเขียวๆนู่นนะครับ
นี่ต้นขนุนนะครับ
เรียกว่าอันนั้นต้นขนุนจะใบเขียวๆนั้นมาถึงตรงนี้
ครับ
เข้ามานี่ อ่าพื้นที่เท่าไหร่นะฮะ พื้นที่
สามงานเศษสามร้อยแปดสิบเจ็ดตารางวา
สามร้อยแปดสิบเจ็ดตารางวาครับ
ครับ
ก็ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นที่ ตรงนี้ปลูกปลูกผักปลูกพืชได้ปลูกผักพืชอยู่ครับ
ปลูกผักอยู่ ให้เขาทำผัก
แต่ถ้าหากว่าท่านใดสนใจจะซื้อ ก็สามารถซื้อได้ อ่าตรงนี้ก็สามารถปลูกบ้านปลูกอะไรได้เพราะว่ามีมีบ้านคนทางนู้นครับ
อ่าฮะ การโฉนดไม่ได้ติดอะไรฮะ
บ้าน ครับเป็นโฉนดที่ดิน
อ่าเป็นโฉนดที่ดิน
ครับ เป็นโฉนดที่ดิน
ไม่ได้ไม่ได้ติดจำนองโฉนด
ครับสามารถปลูกได้สามร้อยแปดสิบเจ็ด
อ่าสามร้อยแปดสิบตารางวาเศษ
สามร้อยแปดสิบตารางวาเศษครับขายแล้วในราคา
อ่า หนึ่งล้านเก้าแสนบาท
หนึ่งล้านเก้าแสนบาทครับ ก็สนใจก็มาดูติดต่อได้ที่เบอร์โทร
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สาม สามสองสามสี่
สามสองสามสี่
เจ็ดหนึ่งหก
เจ็ดหนึ่งหก
ครับ
ครับตามเบอร์นี้นะติดต่อได้เลยครับ
ครับ
อยู่อำเภอเมือง
อำเภอเมืองตำบลต้นธงชัยอำเภอเมือง
ตำบลตำบลต้นธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับ
บ้านนาป้อใต้หมู่ที่แปด
บ้านนาปอใต้หมู่ที่แปดครับ เป็นพื้นที่สวยฮะมองเข้าไปนู่นก็ถนนประมาณ
ครับ อ่าเลยรั้วนะครับถนน
ถนนสายลำปางแจ้ห่มครับ
ลำปางแจ้ห่ม
ครับ
ก็ไม่น่าก็
ประมาณ ไม่ถึง
ไม่ไม่ถึงร้อยเมตรอะประมาณร้อยเมตรอะตีนะ
ห้าสิบ ประมาณห้าสิบกว่าเมตรเองมองเห็นนี้ครับ
ห้าห้าสิบ
ก็ ลองใครสนใจลองมาดูนะครับ ที่ขายเนื่องจากว่าเจ้าของอายุมากแล้ว อายุมากแล้วก็
อยู่กันสองคนตายาย
อยากจะขายแล้วก็เอาเงินไปสร้างสาธารณประโยชน์อย่างอื่นเช่นทำบุญบ้านทำทำบุญบ้างสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างอื่นครับ ที่ตรงนี้ก็ปล่อยวัดให้ทุกทุกวันนี้ก็ทำไม่ไหวแล้วให้ให้เขาเช่า
ไม่ได้เช่าไม่ได้ทำฟรี
ปลูกให้เขาเช่าให้เขาปลูกพืชปลูกผัก
นะปลูกพืชปลูกผักให้ทำให้ไม่รกเท่านั้น
อ่าปลูกพืชผัก
ไม่ได้คิดอะไร
ได้มันไม่ได้คิดค่าเช่าอะไร ก็ถ้าจะขายก็จะได้ นำเงินไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นสร้างสาธารณประโยชน์อย่างอื่น ครับก็ลองลองเข้ามาดูกันนะครับ ตามเบอร์โทรที่แจ้งไปนั้นเลยครับ